สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ลืมไหม <laughs> ลืมไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคน เออ คนจะดูคลิปนี้ได้ก็คือไปแอบรักแอบชอบหรืออยู่ในสถานการณ์ของคนสามคน เออ เขาจะเลือกใคร เขาจะเลือกเราไหม เขาคิดยังไงกับเรา มันจะไปต่อกันได้ไหมอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค มากันที่ธาตุที่สามธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะโอเคไหมมาไฟขอดูคุณก่อน ว่าตอนนี้สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง วางแผนอะไรจ๊ะ วางแผนอะไร The Death ผ่านมามันจบแล้วเหรอ เงินเงินเงิน เงินเท่านั้นที่ฉันต้องการ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูก่อน อ่ะโอเค ไพ่ของคุณค่ะสามไม้ถาอ่าสามเหรียญสามเหรียญคือการคือการวางแผนสำหรับชีวิตในวันข้างหน้า การมาปรึกษาหารือกับครอบครัว หรือการวางแผนสำหรับชีวิตที่จะไปต่อที่จะทำยังไงที่จะ ที่จะดำเนินชีวิตไปยังไงในอนาคตประมาณนั้น รู้สึกถึงการวางแผนเริ่มกลับมาคิดตระหนักได้รู้ได้ว่าฉันควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี The Death บางคนจบกันไปแล้วเหรอคะ บางคนอยู่ในรักที่อาจจะเลิกราหย่าร้างการพลัดพรากจากคนที่คุณรัก อ่าหรือการจบมันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้ The Death เป็นไพ่ที่ดีก็ได้ ไม่ดีก็ได้ต้องดูทิศทางของไพ่ว่าไพ่อีกใบหนึ่งมันไปในทิศทางไหน คุณกลับมาเริ่มต้นกับเงินเหรอคะ มีเงินก้อนโตเข้ามาหรือยังไฟจ๋าได้เงินก้อนโตไหมได้เงินก้อนโตหรือยังหรือพยายามจะโฟกัสกับงานกับเงินเงินเท่านั้น ที่ฉันต้องการรักไม่เมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอตังไว้ก่อน <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่า คุณคิดถึงใครสักคนที่เป็น Queen of Wands คนคนนี้เป็นพ่อไม้ก็ได้ แม่ไม้ก็ได้ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถมีเซนส์เสน่ห์แรง คนคนนี้หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่เป็นคนมีเซนส์ดีเสน่ห์แรงคนเขาหาเยอะประมาณนั้น คุณได้รับการทักทายจากใครมาหรือเปล่าจ๊ะ มีข้อมูลข่าวสารในบางสิ่งบางอย่างที่ส่งตรงมาหาคุณแบบว่ากระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยว่าส่งมาหาฉันทำไม ทักฉันทำไมหรือการได้พับ พบปะเจอเจอก็ได้ประมาณนั้น แต่คุณยังนิ่งๆอยู่ค่ะ นิ่ง นิ่ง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 ทำไมนิ่งขนาดนี้ล่ะสี่ดาบ นิ่งเฉยพักเบรกพักความสัมพันธ์ชาร์จแบตรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งรอบๆตัวเหนื่อยกับชีวิตเหนื่อยกับการหางานหาเงินเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่เรียกว่าเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่สองไม้เท้าคุณกำลังรอคอยอะไรอยู่รอคอยให้งานของคุณเจริญก้าวหน้ารออะไรที่ลงลงทุนลงแรงไปรอผลตอบแทนกลับมาเช่นถ้าคุณทำงานแล้วคุณมุ่งมั่นกับงานพยายามพยายามทำงานมากๆมากๆมากๆเจ้านายอาจจะมองเห็นผลงานหรือเปล่าการงานคุณจะเจริญก้าวหน้าไหมจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมหรือถ้าคุณลงทุนถ้าลงทุนในหุ้นก็อาจจะอยากรู้ว่าหุ้นมันจะกำไรขึ้นมาไหมหรือการรออะไรบางอย่าง The Hermit จะไปบวชแล้วแหละจ๊ะไฟจ๋าการนิ่งนิ่งๆคุณเป็นคนที่นิ่งนิ่งเฉยจะเป็นหินแล้วไหมอะไรที่เข้ามาอะไรที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณเป็นคนที่แบบไม่ไหวติงกับอะไรง่ายๆจะพูดอะไรออกไปต้องมากลั่นกรองมาจากความคิดกลั่นกรองมาจากสิ่งที่มันอยู่ในหัวจะทำอะไรดีจะไปยังไงดีจะใช้ชีวิตยังไงดีจะวางแผนสำหรับ ชีวิตอย่างไรดี กับ The Emperor ค่ะคุณชอบสั่งชอบ control คุณอาจจะได้ทำงานองค์กรใหญ่ๆหรือทำงานกับองค์กรเก่าแก่มีคนมากมายที่คุณจะต้องคุณอาจจะเป็นระดับแถวหน้าเป็น เจ้าของกิจการก็ได้เออเป็นชอบคนชอบสั่งชอบ control ขี้งกขี้เก๊กขี้หึงขี้หวงและชอบ control คนอื่นประมาณว่าสั่งลูกน้องจนชินกลับมาบ้านหรือมีแฟนก็ชอบสั่งแฟนนะจ๊ะประมาณนั้น มีความขัดแย้งในตัวตนของคุณอยู่ ขัดแย้งกับอะไร อืมเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันนะ อะไรที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาอะไรที่คุณต้องการแล้วไซ ถ้า มันไม่ได้ดังที่ใจคุณต้องการไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เออถ้ามาแล้วดีก็เอาถ้ามาแล้วไม่ดีก็ไม่เอาไม่เอาก็ได้นะคะบางครั้งยอมหักไม่ยอมงอนะคะโอเคไหมอ่ะ ในเดี๋ยวเออไม่อยู่นี่อ่า ไฟไปต่อซิไปต่อว่าอะไรเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนเมื่อกี้ไม่มีนี่เลยอาจารย์ก็ถามไปตามที่คุณอยากจะให้อาจารย์ถามนั่นแหละ นะคะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนบางทีมันอ่า อ่า อ่ะ คนที่อยู่ในกว่าเดี๋ยวนะ อืม สถานการณ์ของความสัมพันธ์ สถานการณ์ของความสัมพันธ์คุณมองสถานการณ์นี้ยังไง The Empress คุณมองว่าเขาดีนะ เขาเป็นคน เขาเป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนมีเสน่ห์ดูแลช่วยเหลือคนอื่นได้ดีนะคะ คุณเองก็เป็นคนที่มองเขาว่าแบบ เออเขามองคุณมองเขาเป็นคนดีอะประมาณนั้นอะเออ มองว่าเขาเป็นคนดีแต่คุณไม่ให้ความชัดเจน คุณชัดเจนกับเขาไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยคุณมองเขาว่าเขาเป็น The Empress เป็นคนที่ดูดี มีสง่าราศี เป็นคนที่ดูมีสตางค์ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่จิตใจดีทีเดียวนะ เออ แล้วคุณคิดถึงเขาไหมล่ะ คุณคิดถึงเขาไหม สิบดาบเขาทำให้คุณเจ็บเหรอคะ คุณมองโอ้ว้าว The Devil คุณคิดถึงสิ คิดถึง คิดถึงเขานะ คิดถึงเขา เขาจากคุณไป คุณเทเขาแล้วเขาเทคุณอ่ะ มีใครบางคนเดินจากไปกับความสัมพันธ์นี้ แต่การจากไปนั้นเขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้ ยังคงความคิดถึง ยังคงอะไรอาวรณ์ยังคงความผูกพัน ยังคงอยากให้กลับมา ในใครบางคนคุณอาจจะได้รับข่าวสาร หรือการทักทายมาแบบว่าทำให้คุณงงงวยทีเดียวนะคะ คุณอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม คุณอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมไฟ The Chariot อ่า ตัวคุณเองคุณมีเจ้าของอยู่แล้วแหละ คุณมีคนข้างกายแล้ว ถามว่าการไปต่อนั้น เป็นได้แค่กัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นอยากไปต่อไหมไม่อะ คุณจะนิ่งๆอยู่ในที่ของคุณ คุณโฟกัสกับกับตัวคุณเองค่ะ แต่คุณพยายามจะหลุดพ้นจากความรู้สึก มันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งถึงการคิดถึงกัน ยังห่วงหาอาทรยังลืมกันไม่ลง แต่สิ่งที่ทำได้ ก็คงจะนั่งนิ่งๆ อยู่บนที่ของคุณ อยู่ในพื้นที่อยู่ใน safe zone ถ้าถามว่าคุณจะทำยังไงไหม คงเป็นได้แค่กัลยาณมิตร เป็นเพื่อน คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อน คุณมีความน้อยใจในตัวเขา น้อยใจเรื่องอะไร คุณเป็นคนนิ่งค่ะ คุณสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ดีมากๆ ไม่ว่าอะไรที่จะเข้ามาคุณจะไม่ไหวติง ไม่ว่าอะไรจะทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความสุขคุณก็จะนิ่งนิ่งนิ่ง แต่ไม่ใช่ว่าไม่คิด แหมไม่ใช่ว่าจะไม่เจ็บปวด จะไม่ใช่ว่าไม่รู้สึก รู้สึกค่ะ ความรู้สึกของคุณมีคุณก็เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมของมัน อยากมาก็มา อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่ คุณจะทำอะไรไหมล่ะ ไม่ ประมาณนั้น อ่ะ ไฟ เดี๋ยวไปดูเขาสิ ไปดูเขาสิว่าคนของคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขา เขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง คนใหม่เขาเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยังคะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขามีความเครียดนะ The Moon ความไม่มีความสุข ถามว่าเขาก็แฮปปี้ในสิ่งที่เขามีอดีตที่ผ่านมากับคุณ เขาไม่ค่อยมีความสุข เขาไม่เชื่อในตัวคุณค่ะ เขายังมีใจให้กับคุณอยู่นะ แต่ชีวิตเขาก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ รอคุณอาจจะคุยกับราศีกุม ราศีพฤศจิก The Devil จ้า The Devil คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิกราศีมีน ความผูกพันยังมีในใจเขาก็ยังคิดถึงคุณยังส่องคุณอยู่ยังเฝ้ารอคุณอยู่หวังในใจลึกๆว่าความสัมพันธ์ที่มันอาจจะกลับมาเพื่อพัฒนาหรือพูดคุยกันได้แต่ไม่ได้หวังเยอะหรอกเขาก็เดินไปข้างหน้าการเดินไปข้างหน้าเพราะเขารู้ว่าคุณเจ้าชู้หรือเปล่าเขาก็ลองมองว่าคุณเจ้าชู้คุณมีตัวเลือกเยอะคุณมีช้อยเยอะด้วยหน้าตาด้วยโปรไฟล์ด้วยคุณเองเขาไม่ไว้ใจคุณหรอก อืมแอบหมั่นไส้นิดๆ <laughs> เออแอบหมั่นไส้นิดๆประมาณว่าเสน่ห์แรงเหลือเกินประมาณนั้น อ่ะ เขามีคนใหม่แล้วหรือยัง เขามีคนใหม่หรือยังคะสองดาบ เขาไม่อ่ะเขาคิดถึงคุณอ่ะ เขาโฟกัสกับงานเขามีภาระรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องเงินเรื่องชีวิตไม่เขาไม่มีคนใหม่เขายังออกจากความรู้สึกเดิมๆที่มีกับคุณไม่ได้ ความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกเขาอยากส่องคุณอยู่นะเขายังเฝ้ารอคุณอยู่หวังในใจลึกๆว่าเขาบอกว่าความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นความฝันไปก็ได้เป็นลักษณะของความฝันเพ้อฝันไปเองเพราะว่าความรักที่เขามีกับคุณนั้นมันไม่สามารถเป็นจริงได้เขาก็ไปอยู่กับครอบครัว อ่าโฟกัสสิ่งที่เขาต้องเป็นคนคนนี้เป็นจิตใจที่ดีนะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือชอบให้คำปรึกษาแต่เวลาเขาเดือดร้อนขึ้นมาไม่มีใครช่วยเขาได้เลยสักคน ค่อนข้างมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาเองมากๆอืม เขาอยากกลับมาหาคุณไหม เขาบอกว่า ไม่มีประโยชน์อันใด เขาพยายามนิ่งอยู่ในที่ของเขา การอยากกลับมาไหมน่ะ เขาไม่อยากมาเป็นตัวเลือกค่ะ อยากกลับมาเขาอยากกลับมาแต่เขาไม่กลับมาเขาบอกว่าที่ผ่านมาการวิ่งตามใครสักคนมันเหนื่อยมากเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณแล้วคุณเองไม่ได้ตอบสนองกับความรู้สึกความต้องการมันทำให้เขาเดินจากไปและเขาไม่อยากเป็นตัวเลือกของคุณ lover รักไหมรักแต่รักที่มันมีสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้ามันไม่มีประโยชน์เพราะคุณก็นิ่งเฉยคุณไม่ชัดเจนคุณไม่ทำอะไรประมาณนั้นความรู้สึกของเขามันตีกันทั้งความรู้สึกทั้งคำพูดมันตีกันเหมือนว่าจะกลับมาไหมอยากกลับแต่จะกลับมาเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเจ็บกว่าเก่าหรือความสัมพันธ์ที่ไม่อาจพัฒนาได้กลับมาคุณก็ไม่เอาเขาหรือเปล่าประมาณนั้น แต่รักไหมยังรักอยู่อ่ะ คำถามข้อที่ สามสี่ละอืม ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยพัฒนาหรือกลับไปกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ คนคนนี้เป็นคนที่มีอิสระ เป็นคนรักตัวเองเหมือนกันนะ ค่อนข้างรักตัวเอง เขาเดินจากคุณไปเหรอ เขาอาจจะทักคุณมาค่ะ มีใครสักคนที่ทักคุณมา คนคนนี้เป็นคนฉลาด เขาอาจจะโยนหินถามทางมาก็ได้ การทักทายมาเพื่อทดสอบจิตใจ ทดสอบตัวเขาเองว่าตัวเขาเองเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม ความรู้สึกยังเจ็บกับคุณยังมันน้อยไปไหม มันเคลือบแคลงหายไปหรือยัง หรือจริงๆคนคนนี้เป็นคนฉลาดนะ มีโอกาสนะที่จะกลับมาเจอเจอกันได้อีกสักครั้ง เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนเก่าๆมักจะหวนคืน หรือคนบางคนห่างหายกันไปจบกันไปเลิกกันไป ยังมีโอกาสทักทายหรือกลับมาได้ ถ้าเขาต้องการ ที่จะกลับ คนคนนี้เป็นคนตรงๆไม่หวานพูดจาหวานผ่าซาก เขามีความรู้สึกว่าคุณนิ่งเฉย จริงๆเขาอยากกลับมาอยาก แต่ว่าการกลับมานั้นและคุณไม่ใส่ใจ คุณไม่ตอบสนอง กลับมาเพื่ออะไรอ่ะ กลับมาเพื่อให้เจ็บอีกเหรอ นั่นแหละที่เขารู้สึก เพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นอิสระจากความคิด เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเอง เขาตัดสินใจ เขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจ ดูเหมือนไม่เจ็บ ดูเหมือนไม่ทุกข์ ดูเหมือนไม่กังวล แต่ใจลึกๆ มันเจ็บมากๆ เขาบอกว่าการที่นิ่งเฉยอยู่แบบนี้ ถ้าเป็นคู่กัน ถ้ายังคงมีความสัมพันธ์ที่เป็น เป็นของคุณอ่ะ มันเป็นแอบรัก แอบชอบ แอบคบ แอบคุย เป็นความลับ แล้วคุณอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือเขาเองมีเจ้าของแล้ว ในความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ย ปล่อยให้โชคชะตามันนำพาชีวิต ถ้าใช่ก็คงกลับมา ถ้าไม่ใช่ก็คงหายไป หรือคนกับเขาก็อาจจะหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันไปก็ได้ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ อาจจะมีทักกลับมาบ้าง อาจจะอยากรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไป อยากรู้ถึงคุณแค่อยากจะได้ข่าวคราวคุณว่าคุณสบายดีไหม คุณยังมีคนใหม่หรือยัง คุณมีความสุขหรือเปล่า แค่นั้นสิ่งที่เขาต้องการ อีโก้จัดเต็มทั้งคู่ค่ะ ต่างคนต่างถือดาบคนละเล่ม ต่างคนต่างไม่ง้อกันหรอก ต่างคนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง ไปกับชีวิต แต่ถามว่าจะให้กลับมาง้อกันเพื่อขอคืนดีไหม ไม่ นั่นแหละ แค่นั้น โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้ อย่าซีเรียสกับการดู เพราะว่ามันคือ general reading ช่วงนี้โควิดระบาดหนัก ดูแลสุขภาพฝนก็ตกนะคะ ดูแลสุขภาพระวังเป็นหวัดระวังไม่สบาย ผ่านพ้นกันไปให้ได้กับสภาพที่มันสุขภาพไม่ค่อยดีอะนะ นึกออกไหมระวังแล้วกันนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ